ส
ดี
ดีค่ะ
ค่ะ อยู่กับช่อง
อยู่กับช่องปิ๊กak17 นะ
Big AK17
นะ
วันนี้เราจะมาเล่นเกมบันไดงูนะคะ ก็จะมีพี่พีมพี่ปิ๊ก
หนูเอาไม่ถึงอ่ะ
โอเค
พี่นะคะเพราะว่า
นะครับโอเคนะ
เมาส์พี่
ไม่มี
เสียนะคะเสีย
ครับก็ ไม่ค่อยได้ดูเกมนี้นะนี่นะไม่ค่อยได้ลงนะ
ก็ต้องใช้
TAV นะคะตามเคย
ครับ ก็ไปดูกันครับนี่คือเกมที่แบบฟรีๆใครมีคอมก็เข้าไปที่ Google นะครับ
โอเค เดี๋ยวจะสอนด้วยนะคะ
เอาลูกใหญ่ๆได้ไหมอ่ะ
อ่ะ นี่ เดี๋ยวสอนนะคะมันกำลังดู
ครับรอไว้
ฝนตกอีกแล้วค่ะ
ฝนตกมันจะดังนิด ดังอย่างก็หมาหน้าบ้านผมเลยหมาหน้าบ้านผมก็เห่าเฮ่งเฮ่งเฮ่ง
<laughs> แล้วก็สมัครตามพี่ปิ๊กนะคะ เดี๋ยวให้สมัคร
ก็นะถ้าใครดูคอมอยู่คุณก็ออกมาแล้วก็มันนี่นะอย่างนี้นะครับนะครับแค่กดไปที่นี่นะครับแล้วก็พิมพ์ว่า Y8 เล่นได้ถึง5คนหรือว่า3คนหรือว่า1คนได้เลยนะครับ
8 คนก็ยังดีค่ะ
8คนยังไม่มีนะครับมีของผีด้วยนะผีก็มีนะ
มีแค่3คนก็ต้องเอา3คนค่ะ
มี 5คนได้พร้อมนะครับ
โอ้3คนโอเคค่ะ
นะครับ3 คน3ผู้คนนี่ครับเราจะกดอันไหนก็ได้ครับมันมีหลายแบบเอาถ้าเราเอาวันนี้เราก็เอาไปครับ
1คนเนาะ
3 คน
1คนอ๋อ3คน3คนนะคะ
ว่าถ้าเราไม่มีวันใดเราก็จะ ย้ายไป
แล้วจะสอนนะคะที่ พี่ปิ๊กถ้ามันเป็นสีแดงๆอย่างเงี้ย
มันเล่นไม่ได้
เล่นไม่ได้นะคะแต่ว่าถ้ามันเป็นเนี้ยเล่นได้นะคะ
นะอันนี้
แล้วก็
เราก็กดเลยว่าข้อ เข้าใจอย่างนี้นะเข้าใจแล้วอย่างนี้นะ แล้วก็หาว่าเราจะเอาเกมอะไรเกมอะไรแล้วมันมีเกมหลายแบบ ถ้าจะเอาเกมบันไดงูก็เอาไป
วันนี้
ไม่เกี่ยว
รู้ไหมคะว่าพี่อะ กินอะไรอยู่กินอะไรคะ
โอเค
มีคนคุยคนเดียวนะครับ เอาช่องที่100กัน
ช่องที่100นะคะ โอเคช่องที่100มีบันไดงูไหมทุกคนหาเกมได้เลยนะคะ
100 ถ้าใครดูจบนะ ถ้าไม่ดูจบ
ถ้าใครดูจบจะเข้าใจ
เดี๋ยวพวกนี้เราจะเล่นอะไรเล่นลง Free Fire กัน ใครต้องดูให้จบนะถ้าดูไม่จบไม่ได้เพชรนะต้องสมัครอะไรมาเรียบร้อยเดี๋ยวเราแจกเพชร
เดี๋ยวขอโทษนะคะขอโทษด้วยนะคะเดี๋ยวอาจจะไม่ได้ถ่าย
500 บาทเลยนะ
3-4 วันนะคะเพราะว่าอัปเดต Free Fire ในคอมนะคะเพราะว่าโทรศัพท์มันจะเล็กใช่ไหมเราก็ทุกคนก็จะมองไม่เห็นเนาะ
เดี๋ยวเราจะ ประมาณ35 วันเดี๋ยวเราก็จะเท่านี้แล้วเดี๋ยวพี่บอกค่อย
ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะ
เป็นคนใจดีเดี๋ยวจะแจกรหัสผมด้วยรหัสเก่าอ่ะ
นี่เอาลู กลำไยใหญ่ๆมาให้ดูเลย
จำใจใหญ่ๆโอเค
แต่ว่าพี่ปิ๊กต้องเปลี่ยนชื่อนะคะเป็น 4GG นะคะเพราะว่าพี่ปิ๊ก
4GG บ้านมีเหรอ GG จ้ะ
GGG GGG ค่ะเพราะว่าพี่ปิ๊กยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อเป็นคนดังนะคะ ทุกคนค่ะไม่ได้อยู่ในห้องมืดนะ
มันแค่มืด
มันแค่มืดอะ
อ้าว
ฝนตก อ้าวทำไมเข้าไม่ได้วันเนี้ย <laughs> เฮ้ยทุกคนบอกว่าเริ่มงงแล้วไหม Y 83นะคะอย่างนี้เลย
Y83
ให้ดูใกล้
ไม่ค่อยชัด
ไม่ค่อยชัดเนาะ
กล้องกูไม่ค่อยชัด
โอเค
โทรศัพท์กูด้วยไม่ใช่โทรศัพท์คนอื่นนะครับ
คนครับแล้วก็สมัครไปว่า Y83 นะคะ
Y83 วันพุ่งมีเหรอ
โอเค
อ่ะ
โอ้ยถัดไป
มา
ทีมพี่อันนั้นเจ็บพี่เจ็บแล้ว
ก็มาพบกับ ผมเองนะ มึงรู้จักกันแล้วไม่ต้องพูดแล้ว
<laughs>
เอาเกมบอลได้ไหมครับเกมบอลเนี่ย
ฮะ ทางนั้นเล่นกันสองคนใช่ไหมพี่เป็นคน
เกมบอล งั้นไม่ต้องเล่นกันก็ได้นะไม่ต้องเล่นเพราะเกมบอลมันยาก จบข่าว
จบข่าว จะจบกันง่ายๆขนาดนี้เลยเหรอ
โอเค กูจบง่าย อันนี้ไปเล่นเกมบอลกันก่อนนะ เพราะกูมาสองคนไม่ต้องเล่นหรอกไอ้ก็เรามีแขกรับเชิญนะช่องไหนนะ
We are Butterfly
อ้าวบัตเตอร์ไฟ มาถ่ายให้ผมนี่แหละผมไม่มีคนถ่าย
<laughs> ก็คือเราจะไม่ทำช่องแล้วนะคะเพราะว่าเราจะทำช่องไปกับพี่ปิ๊กเลย พี่ปิ๊ก AK17 ดูคนเนี้ย
ก็ได้เฮียนี่ก็งู
<laughs> สองคนเนี้ย
ถอนเลยครับถอนเลยครับ
<laughs> สองคนเนี้ยค่ะไปค่ะอุ้ยพี่ปิ๊กเล่นเกมบอลแล้วเป็นกำลังใจให้พี่ปิ๊กด้วย
ครับก็ไม่เป็นไรหรอก เป็นกำลังใจพอไม่กินเหล้าค่ะ อะไรครับอะไรครับเฮียอะไรวะเนี่ย ไอ้วัตถุไฟเฮียอะไรวะเนี่ย
Butterfly
ไอ้
ทำ
วัตถุไฟ ตีได้ยินเปล่าโอ้ย นี่เหรอ
โอ้โห โหดครับโหดจัด มาทำไมวะน่ะ
เป็นอย่างนี้แหละครับ มาแล้วครับเดี๋ยวก็วิธีเองผมจะเอาหนึ่งคน เอาเมาไหนเนี่ย
สองคนเลยเหรอ
หนึ่ง
จะเอาตัวไหนคะพี่ว่าตัวเนี้ย
ผมว่าตัวนี้ไม่ดีนะผมเอาตัวนี้
ความจริงเราไม่อยากถ่ายหรอกเพราะว่าไม่มีเมาส์นะคะแต่ว่า
ไอตัวนี้เลย นักเวทเนี่ย จัดไปครับ ประเทศเที่ยก็ได้ครับผมไม่ได้เป็นคนไทยนะ แมนยูก็มีนะใครอยากเป็นแมนยูก็เป็นแมนยูใครอยากเป็นต้นตีนกูก็เป็นต้นตีนกู
ไปนั่งตรงนั้นไปจะได้ มีวิวด้วย
แล้วกดตรงไหนวะ กด J
ดูพี่ปิ๊กกดนะคะ ใครเล่นความเป็นบ้างคะ
ปัง ปัง โอ้ย เพื่อน เพื่อน เฮ้ย อย่าเพิ่งครับ อย่า อย่า อย่าครับ อย่า พี่จะลง พี่ลงอันนี้อยู่ เอาใหม่ ก็โทษทีนะครับ มีคนกวนตีนมา
สวัสดีประชาชน
แม่ง กระโดด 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 ปัง มีคนกวนตีนใส่แล้ว
ดูพี่ปิ๊ก ดูพี่ปิ๊ก พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊ก
มองไม่เห็นครับ ผมมองไม่เห็นครับ ผมมองไม่เห็นครับ ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็น เอ้ย เออ เออ
ดูพี่ปิ๊กสิคะ
ชนะครับ
พี่ปิ๊ก พี่ปิ๊กค่ะ พี่ปิ๊กค่ะ พี่ปิ๊ก
ชนะแล้ว ใครอยากเล่นบ้าง
ยกมือ
ไม่มีใครเล่น รู้ละ มา เร็ว ปัง เฮ้ย ปัง ออกมาเร็ว ปัง ปัง เอามาดิ อีกนะ
เฮ้ย พี่ปิ๊กอย่า เออ พี่ปิ๊กกระโดดอยู่ พี่ปิ๊กเข้าไปในโกลแล้ว พี่ปิ๊กเข้าไปในโกลแล้ว พี่ปิ๊กเข้าไปในโกล พี่ปิ๊กตาย ไม่ใช่
กระโดดเข้าไปโกล กระโดด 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 กระโดด
เข้าไปโกล พี่ปิ๊ก แต่พี่ปิ๊กนะ ที่พี่ปิ๊กอยู่ริมนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย พี่ปิ๊กอะ
เฮ้ย มองไม่เห็น
อันนี้คือคู่แข่ง
เฮ้ย ยังไม่ได้สีแล้ว มาดิครับ มาดิครับ
ใครเชียร์ ใครเชียร์เด็กผีคะ ใครเชียร์เด็กผี เอาใครเชียร์
เอาไหม
ดูพี่ปิ๊ก
เอาดู มา มึงตายแน่ ไอ้สัมภเวสีหน้าบ้าน หน้าบ้านกระจอกแท้ กระจอกแท้ กระจอกแท้ กระเทกระกา กระเท มา
VS นะคะ น้องพี่ปิ๊กเลือกเป็น VS นะคะ
มา 2-1 อ่ะ ผมหนึ่ง พวกนั้นสอง มาดูกันว่าใครจะชนะ
โอ้ แล้วพี่ปิ๊ก วันนี้จัดหนึ่งเลยเหรอคะ จัดสามไปเลยเหรอคะ
โอ้โห โทษทีนะครับ ไป ปัง ปัง
โอ้ พี่ปิ๊กเข้าไปในโกลแล้ว
เฮ้ย อย่า ผมมองไม่เห็น พี่ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็น เข้ามาดิครับ ใจไหนก็เข้ามาดิ มึงยิงไม่หาพ่อดิ
มาแล้ว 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 เอา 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 ทีมใครได้ เท่าไหร่ก็ยังไม่รู้เลยค่ะ
ลงแล้วจังหวะนี้ปังอุ้ย
อุ๊ย โอ้โห ซัดหัวค่ะ
ใครจะเล่นกับผมมา
อ่ะ รีบรีบเข้ามาตรงนี้เลยนะคะ
ใครจะเล่นกับผม
รีบเข้ามาตอนนี้เลยนะคะ
ปังปังไอเวน นี่แหละกูเล่นจริงละ
โอ้ พี่ปิ๊กเข้าโกมาให้ได้ค่ะเข้าโกมาเนี่ย โอ้โห ทำไมมึงไม่รอลูกบอลมาก่อนเล่าอีโง่
ปังไม่เอาดิไม่เอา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  เอา กดเส้น การหายตัว กูได้กดเส้นกันเลยเหรอแต่